จอ แอล อี ดี ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ขั้นตอนการทำงานเนี่ย ค่อนข้างเป็นไปด้วยแบบ เรียกว่าเสียงเงียบ แล้วก็ ความ smooth ในการทำนะครับ มีสามหัว
จริงๆห้า
ห้าใช่ไหม
ห้าหัวครับ
โอเค อันนี้เอาไว้ใส่อะไรนะกาแฟ
ใช่ กาแฟฮะ
แล้วก็เนี่ย
<coughs> ผงโกโก้
อ่า โอเค
แล้วก็นี่หัว steam นมครับ
เอ่อ steam นม สรุปแล้วนี่มีมีห้าหัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันว่าฟังก์ชันเนี่ย พอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นไงต่อ จอ แอล อี ดี ใหญ่มากนะครับ ควบคุมด้วยจอกลางนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ
อ่า
อย่างเดียวเลย
เรียบร้อย
โอเคเสร็จแล้ว
อ่านี่ ก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการทำงานหลาย ๆ แบบนะครับ เขาก็จะรู้ได้ว่า ตอนนี้เขาจะบอกเราด้วยว่าองศาเซลเซียสเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่บ้าง ทำไมมีสาม สามอันนะ
มันเป็นสามหม้อต้มครับ
อ๋อ หม้อต้มสามอันเลยก็จะได้รู้ว่าแต่ละหม้อต้มเนี่ยกี่องศาเซลเซียส
ใช่ครับ ใช่ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เราสามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ เป็นมีไอซ์อเมริกาโน่ด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็มีการตีฟองนมแบบคาปูชิโน่ แล้วก็ลาเต้ แล้วก็สามารถตีโฟมต่างหาก
มีเยอะมาก
มีนมร้อนต่างหากนะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลต milk ต่างๆเลย แล้วก็มีน้ำเย็นด้วย แล้วก็มี steam ถึงสองแบบ
ใช่ครับ
steam แบบที่สองก็สามารถทำได้
เอ่อใช่ครับอันนี้จะเอาไว้ที่เป็นเลขห้าสิบห้านี่คือมันจะทำให้อุณหภูมิเป็นห้าสิบห้า
อ่า ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งจะเป็น steam ที่อุณหภูมิสูงนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของการ อ่า อุ่น อุ่นแก้วด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
แก้ว ลองกดดูได้
กดด้วยเหรอ
กดเลยฮะ
กดปั๊บ
อ่า <coughs> แล้วก็เอาแก้วมาวางตรงนี้นะครับ
แก้วมาวางนะครับ
ใช่ แก้วก็จะอุ่นเลย ปุ๊บ
เป็นการอุ่นแก้วนั่นเอง
<laughs> ประมาณนั้น
นะครับ แก้วก็สะอาดไม่ต้องล้าง
<laughs>
โอเค แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
นี่เมนูเอาไว้ปรับค่ากาแฟฮะ
อ๋อ language นี่ มีภาษา
ก็มี
มีภาษาอังกฤษนะครับ เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าภาษาต่าง
ก็
ต่างดาวเนาะโปรตุเกสนะครับ
<laughs> โปรตุเกสก็มี
มีเนเธอร์แลนด์ ฮอลันดาเนาะนะครับ แล้วก็
แต่เดี๋ยว
น่าจะเป็นสเปน
ใช่ภาษาไทยจะมาเร็วๆนี้ครับ รออัปเดตซอฟต์แวร์กัน
อ่า
แล้วก็นี้ก็จะมีปรับอ่ารสชาติ
รสชาติของเราตามที่เราแบบต้องการได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่หรือว่าอะไรเนี่ยครับ
ปรับน้ำปรับอะไรใช่ครับ
สมมุติเราปรับเอสเปรสโซ่เนี่ย เราก็จะมีเรื่องของ volume ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Coffee Size เอส เอ็ม แอล เนาะโอ้โห
ใช่ครับ
เอส เอ็ม แอล เลยเหรอ สุดยอดเลย
ใช่ครับ ไว้ทำเย็นก็ได้ร้อนก็ได้
โอ้โห สุดยอดเลย
แล้วก็ที่เจ๋งกว่านั้นเอ่อเรา back ไปหน้าแรกเลยครับ นี่เลยแล้วก็มากดเป็นช็อตเพิ่มได้เลย มีไซส์ เอส เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็หนึ่งช็อตสองช็อตสามช็อตสี่ช็อต
อืม
ได้หมดเลย เลือกได้หมด
อืม
โอเค
กินละ